สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเจาะประเด็น Special กับดิฉันภานุรัตน์พรหมคชสุดนะคะ คุณผู้ชมคะลับหลังกำแพงสูงรั้วรอบขอบชิดที่ถูกเรียกว่าเรือนจำนั้นเป็นสถานที่อาณาเขตควบคุมตัวผู้กระทำความผิด ซึ่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะคะ หลายคนให้สมญานามที่นี่ว่าเป็นดินแดนสนธยา ซึ่งทุกวันนี้สถิติผู้ต้องขังทั่วประเทศเพิ่มสูงขึ้นเกือบ 320,000 คนค่ะ ซึ่งถ้าหากเทียบกับเรือนจำแล้วนะคะ ก็มีเพียงแค่ 150 แห่งทั่วประเทศเท่านั้น ขณะเดียวกันนักโทษนั้นยังเพิ่มขึ้นเฉลี่ยสูงถึง 3,000 คนต่อเดือนอีกด้วย เรื่องนี้ทำให้ทัณฑสถานเอง หรือว่ากรมราชทัณฑ์นั้นประสบปัญหาหนักค่ะ นักโทษล้นคุกนั่นเองนะคะ และไม่เพียงแค่ปัญหานี้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะจากตัวเลขสถิตินั้นยังระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่ผู้คุมกรมราชทัณฑ์1คน ต้องดูแลผู้ต้องขังมากถึง 50 คน เป็นสัดส่วนที่น่ากังวลค่ะ เพราะเมื่อเทียบกับมาตรฐานสากล สัดส่วนนั้นอยู่แค่ 1 ต่อ 5 เท่านั้น เมื่อผู้ต้องขังล้นคุก สภาพแวดล้อมแออัด การควบคุมดูแลไม่ทั่วถึง ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ทั้งเรื่องของยาเสพติดทำผิดซ้ำซาก ตลอดจนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้อาชญานิสัยด้วยนะคะ ขณะเดียวกันเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสังคมภายนอกทุกวันนี้ยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการดูแลผู้ต้องขังนะคะ ที่จะเป็นการคืนคนดีสู่สังคมจริงหรือไม่ เรื่องนี้นำไปสู่ไอเดียทำให้กรมราชทัณฑ์นั้นคิดค้นเรือนจำที่เป็นโครงสร้างเบาทำจากตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ เพื่อที่จะลดความแออัดของผู้ต้องขังนะคะ อีกทั้งยังเป็นเหมือนสถานที่ขัดเกลาและฝึกฝนคืนผู้ต้องขังเป็นคนดีสู่สังคมอีกทางหนึ่งด้วย เรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามกับคุณนนทิการเฟื่องสุเมธีพงศ์ค่ะ
ผู้ต้องขังกลุ่มนี้กำลังรับการฝึกอย่างเข้มข้น ตามโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว นำร่องแห่งแรกที่ทัณฑสถานเปิดบ้านเนินสูงจังหวัดปราจีนบุรี ทุกคนที่เข้าโครงการต้องผ่านการคัดเลือก มีคุณสมบัติเป็นนักโทษที่มีความประพฤติดีเยี่ยม รับโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่า1 ใน 3 และเหลือโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี
เน้นเรื่องการพัฒนาร่างกายอันที่หนึ่งนะครับ ร่างกายเขาอาจจะทรุดโทรมนะครับต้องเนื่องจากว่าติดคุกมานาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราฟื้นฟู นะครับ ก็แน่นอนเรื่องพละศึกษาเรื่องการกีฬานะครับอันนี้เราต้องทำอันที่สองครับ พัฒนาจิตใจ ต้องมีนะครับ ทักษะการดำเนินชีวิต ก่อนจะออกไปบ้านกันก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวต่อไปจะทำยังไงวางแผนชีวิตกันยังไง โลกมันหมุนไปเร็วข้างนอกต่างจากข้างในมามากแล้วนะครับเขาต้องเรียนรู้ตรงนี้ อันที่3สำคัญครับที่ท่านรัฐมนตรีให้นโยบายไว้ ฝึกอาชีพจริงๆจังจริงๆจังๆให้มีอาชีพออกไปได้จริง ไม่ใช่เป็นการฝึกอาชีพแบบฆ่าเวลา
เป็นแนวคิดใหม่ล่าสุดที่กรมราชทัณฑ์จะนำมาใช้พัฒนาศักยภาพผู้ต้องขัง โครงการเรือนจำโครงสร้างเบาจัดหลักสูตรเตรียมความพร้อมผู้ต้องขังก่อนปล่อยตัว 3 เดือน ฝึกฝนทั้งด้านร่างกาย จิตใจและการฝึกอาชีพ แต่ที่ถือเป็นการพลิกโฉมคุกไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน คือโครงสร้างทางกายภาพของที่คุมขัง จะใช้ตู้คอนเทนเนอร์สร้างแทนเรือนนอน เพราะช่วยประหยัดงบประมาณและระยะเวลาในการก่อสร้าง
เราต้องดูว่าต้นทุนมันถูกนะครับ55 ล้านต่อแห่งนะครับแต่ถ้าสร้างเรือนจำปกติเนี่ยอาจจะต้องใช้ถึง เกือบพันล้านนะครับ ระยะยาวเรื่องการซ่อมบำรุงก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าต้นทุนมันต่ำมันต่างกัน 20 เท่านะการซ่อมบำรุงก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว แต่เรือนจำเนี่ยอยู่กับคนน่ะ เราก็ใช้คนที่อยู่ก็ซ่อมกันไปนะครับ
แทนที่จะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน เรือนจำโครงสร้างเบาจะใช้คอนเทนเนอร์เป็นส่วนประกอบหลัก สร้างเป็นเรือนนอน 2 ชั้นจำนวน 3 หลังเพื่อรองรับผู้ต้องขัง 500 คน สภาพแวดล้อมโดยรอบไม่มีรั้วค่ะ แต่จะขึงลวดไฟฟ้าไว้เป็นการควบคุมแบบไม่เข้มงวด ข้อดีก็คือโครงสร้างลักษณะนี้สามารถถอดแยกชิ้นส่วนเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างแห่งละ 55 ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าอาคารคอนกรีตหลายเท่าตัว ข้อดีมาพร้อมกับข้อเสีย ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าภายในตู้คอนเทนเนอร์จะมีอุณหภูมิสูง ร้อนจัด เนื่องจากเหล็กเป็นตัวนำความร้อนชั้นดี ต้องมีการบุฉนวนกันความร้อนเพื่อช่วยระบายอากาศ
ในการลดความร้อนก็จริงๆมันจะมีวัสดุเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า sandwich panel ครับสามารถเอามากรุด้านในเป็นฉนวนกันความร้อนจากด้านนอกเข้ามาเพราะปกติถ้าเอามาดัดแปลงประเภทนี้เขาต้องติดแอร์เพราะว่าอากาศไหลเวียนในตู้มันจะไม่มี ครับนอกจากว่าถ้าไม่ติดแอร์จะต้องเพิ่มพัดลมดูดอากาศอากาศเข้าอากาศออกให้อากาศ flow ได้อย่างเงี้ยครับ คนถึงจะอยู่ได้ครับเรื่องของการระบายอากาศตรงนี้ต้องพัดลมแล้วก็สถานที่ตั้งนี่ต้องเป็นสถานที่แบบว่าลมค่อนข้างจะถ่ายเทได้สะดวกหน่อยอะไรเงี้ยครับ ครับ ถ้าอับๆนี่คนน่าจะอยู่ไม่ได้
ในสภาพแวดล้อมที่เป็นภาวะกรดดินเค็ม จะส่งผลกัดกร่อนตู้คอนเทนเนอร์ให้กลายเป็นสนิม ต้องใช้งบประมาณในการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องมลภาวะ หากซื้อตู้คอนเทนเนอร์มือสองมา ก็ไม่อาจรับประกันเรื่องความปลอดภัย
ตู้มือสองเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์บางทีเขาก็บรรจุผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายเราไม่สามารถ proof ได้หมดไงฮะแต่ถ้ามีผู้ประกอบการรายใดเนี่ยที่เอาตู้คอนเทนเนอร์ที่เคยบรรจุนะฮะพวกสารเคมีหรือสารที่เป็นอันตรายมาแล้วไม่ได้ดูแลอย่างดีนะฮะไม่ได้รับการทำความสะอาดหรือว่าการกำจัดสารต่างๆเหล่านั้นที่ดีได้เนี่ยมันก็จะเป็นอันตราย แต่ถามว่าใครล่ะเป็นคนการันตี
ล่าสุดกรมราชทัณฑ์ออกมาให้ข้อมูลอาจจะเปลี่ยนจากการจัดซื้อตู้คอนเทนเนอร์เป็นระบบคอนเทนเนอร์น็อกดาวน์ใช้วัสดุทำจากฉนวนโฟมบุด้วยแผ่นเหล็กแบบบางแทนเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยช่วยเรื่องระบายอากาศทันทีที่คณะรัฐมนตรีตอบรับกรมราชทัณฑ์จะดำเนินการก่อสร้างเรือนจำโครงสร้างเบาปลายปีนี้เพื่อให้ทันใช้การได้ในปี 2560 โดยจะนำร่องจัดทำที่ทัณฑสถาน 17 แห่งคือที่ทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นเรือนจำชั่วคราวห้วยม้าเรือนจำชั่วคราวร่องห้าเรือนจำชั่วคราวปงยางคกเรือนจำชั่วคราวหนองเรียงเรือนจำชั่วคราวแคน้อยทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกเรือนจำชั่วคราวรอบเมืองเรือนจำชั่วคราวโคกมะตูมเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงทัณฑสถานเปิดห้วยโป่งทัณฑสถานเปิดทุ่งเบญจาทัณฑสถานเปิดบ้านเนินสูงเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วทัณฑสถานเปิดบ้านนาวงเรือนจำชั่วคราวห้วยกลั้งและเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้ง หลังจากนี้คงต้องจับตามองไปในอนาคตว่าเรือนจำโครงสร้างเบาจะบรรลุเป้าประสงค์ของกรมราชทัณฑ์ที่ต้องการลดความแออัดช่วยเตรียมความพร้อมของผู้ต้องขังก่อนออกสู่ประตูเสรีภาพลบล้างข้อกังขาของสังคมได้หรือไม่นนทิการเฟื่องสุเมธีพงศ์เจาะประเด็นสเปเชียลรายงาน
เมื่อสร้างแล้วเสร็จเรือนจำโครงสร้างเบาทั้ง 17 แห่งจะสามารถรองรับผู้ต้องขังที่ผ่านหลักสูตรการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวได้ถึงรุ่นละ 9,000 คนนะคะ นั่นเท่ากับว่าใน 1 ปีจะมีผู้ต้องขังที่ผ่านหลักสูตรนี้มากถึง 27,000 คน ก็เท่ากับว่าเป็นอีกช่องทางเพิ่มโอกาสคืนคนดีสู่สังคมนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือเจาะประเด็นสเปเชียลในวันนี้นะคะทั้งสองท่านค่ะ